สวัสดีครับผมวันนี้ก็อยู่กับผมเช่นเดิมกับ CMGUY ครับผมวันนี้อยู่กับการ Anime Reaction เรื่อง Kuzu no Honkai ใช่ไหมครับผมอ่านถูกแล้วความปรารถนาของเราสว่างครับตอนจบทุกสิ่งทุกอย่างของเรื่องนี้ครับผม เพื่อเสียเวลาดูกันเลยครับผมก็ <laughs> มา ถ้าเสียงไม่ตรงคลิปขออภัยจะ delay มานิดนึงนะครับผมมากองพาเบอร์ขออภัยนะครับ โอเคครับตอนนี้ โอ้ยมันจะจบแล้ว นอตบินเอครับ พฤศจิกายนนะผม ตอนนี้ จอจบแล้วจบตามมังงะแล้วจบตามมังงะล้วนๆนะครับผม มาครับผม โอเคโอ้ยลมแรงจังหนาวด้วยอ่ะเอางานพิธีนะผมถึงฤดูใบไม้ร่วงแล้วสินะ นี่จะว่าไปรู้เรื่องนั้นหรือเปล่าล่ะเอาเรื่องอะไรเหรอ อันนี้น่าจะเป็นงานโรงเรียนนะฮะ งานโรงเรียนนะครับผมฮานาบิเราสวัสดี <laughs> โอเค แล้วถึงฤดูของเครื่องดื่มร้อนแล้วสินะ ฤดูใบไม้ร่วงที่มาโดยไม่ทันตั้งตัวฤดูกาลได้แปรผันไป แล้วเราก็ถูกทิ้งเอาไว้ <laughs> อยู่นี่ไง ยาสุโอกาซังอะไรวะงานโรงเรียนนะผม ก่อนหน้านี้เราเลือกหน้าที่ในงานวัฒนธรรมกันเธอเลยขาดเรียนใช่ไหมล่ะ ได้เป็นคนคุมเวทีคงไม่เป็นไรใช่ไหม เวที แล้วฉันต้องทำอะไรบ้างล่ะ อ๋อไม่มีอะไรมากหรอกขอพวกหนักๆปล่อยไปชมรมดนตรีเขาจัดการไปน่ะ ส่วนเธอแค่ทำงานง่ายๆอย่างการตรวจดูตารางเวลาหรือสิ่งของนะ ก็บอกแล้วไง ว่าเธอน่าจะไปน่ะ อะไรวะ ช่างเถอะเดี๋ยวฉันจัดการเอง อ๋องานโรงเรียนนะฮะเดี๋ยวพูดสามรอบแล้วกูเป็นไง โอ้เย็นหมดแล้วแฮะเฮ้ยมุกิว่ะโอ้ เฮ้ยมุกิว่ะ ฮะ จะพูดไงฮานาบิ มุกิ จบ <laughs> บาย เฮ้แต่ตอนจบละรีบดูเลยมา เอาฮีกอเลยกอยังไวเลย <laughs> รีบดูเลยมา เจ็บปวดเหลือเกินถึงเรื่องน่ากลัวแต่ก็ยังเธออยู่ดี มันต้องเร็วเลยนะ พี่บอกว่าพวกเขาจะแต่งงานกันตอนวันหยุดฤดูใบไม้ผลิ อ๋อถึงขนาดมาบอกด้วยตัวเองเลยล่ะ อ๋อ ฮานาบิวะ ฮานาจัง <laughs> ยิ้มฮะ ยินดีด้วยนะคะ ระหว่างทางกลับบ้านเราได้คุยกันนิดนึงนิดนึงจริงๆไหมถ้าเป็นเจ้ามุกิคงทำไม่ได้หรอกอ๋อสมน้ำหน้า <laughs> มันเดี๋ยวด่าไม่รู้มุกิกระทันหันแบบนี้ตกใจไหม เออเปล่าไม่เลยค่ะอุ้ยเฮ้ยอาจารย์ถอดแว่นมาอุ้ยหล่อขึ้นเยอะมีเรื่องที่ชอบอาจารย์มินากาวะเหรอมันอาจจะชัดเจนขนาดนี้นี่เหรอคะ <laughs> อีกอย่างเดี๋ยวบอกว่าพี่จะเลิกใส่แว่นละสินะ แว่นมันพังอ่ะพี่ก็เลยโอ้หล่อขึ้นเยอะเลย เขาบอกให้พี่ใส่คอนแทคเลนส์แทนใช่ไหมล่ะ รู้ได้ไงเนี่ย <laughs> ก็เห็นอยู่แล้วล่ะถึงหนุ่มจะชอบตอนใส่แว่นมากกว่านี้ก็เถอะนะ ก็บอกว่าก็แบบว่าพี่ในตอนนี้น่ะ มันทำให้นึกถึงพี่คนเก่าอ่ะอ๋อ แล้วในอกมันก็รู้สึกเจ็บแปลกๆงานแต่งจะมาหรือเปล่าล่ะ มาไหม ฮาจัง เอาไง เอาไง อุ้ยสัญญาวะ ไปใช่ไหม เอาวะ เอางานโรงเรียนครับผม ผมยาวแล้ว สเกลไว้ครับ เดี๋ยวด้วยกันนะ เฮ้ยตาเธอปิดอยู่แล้วใช่หรือไงล่ะ ก็เธอได้จัดงานเลิกเวทีหมดเลยนี่นะ อ๋อเป็นแฟนกันเหรอ เออ เอา A กับ B ว่ะ โอ้ เดี๋ยวเป็นร่างจริงๆนะนี่ อุ้ยแฟนว่ะ ก็เธอไปเดทก่อนนะจะไปกับแฟนนี่เอง อย่ามาสายล่ะ ว่าไงไม่มีเวลาเหรอ เออไม่เป็นไร แค่เหนื่อยนิดหน่อยนะ งั้นไปหาที่นั่งพักกันหน่อยไหม เอ๊ะน่าแต่โอ้ยการที่อยู่กับใครสักคนเนี่ย คือเรื่องที่โผล่ขึ้นมาในหัวเราเนี่ย มันแทบจะไม่มีเลยกูนึกถึงแฟนว่ะกลับหาแฟนได้ไหม <laughs> หรือที่ไหนนี่ก็ลืมไปหานะได้จ้า <laughs> ยังเหลือเวลาก่อนที่ต้องไปเตรียมเวทีนิดหน่อยฮะ คิดถึงแฟนขึ้นมาทันทีเลยฮัลโหล <laughs> เชิญเข้ามาดูกันได้ค่ะ อ๋อแฟชั่นโชว์ครับผม อ๋องั้นมาลองดูก่อนนะคะ นี่ครูเหรอนี่นักเรียนเหรออาจารย์เนี่ยแต่งตัวสวยๆเลย ป่ะ ชุด maid ก็มาฮัลโหล <laughs> นึกถึงในเกม maid แมวอะไรไม่รู้อุ้ย ไม่ โห นึกถึงเกม maid แมวเนาะ <laughs> ไอ้ maid นั่นอะ เกมอะไรวะชื่ออะไรเนียว จำไม่ได้ โอ้ ใครวะเนี่ย ใครวะ เย็ดแม่ โอ้โหใครอะ คุ้นๆ เฮ้ยแต่สวยจริง เฮ้ยงานวาดก็ทำดีว่ะ เลเช่ถึงว่าทำการบ้านมาดีนะเลเช่ ว่าแล้ว ไอเทวินเทลนี่เอง โอ้สวยอ่ะ โอ้ โคตรโหด เฮ้ยสวยจริงว่ะ ไม่พูดตรงอ่ะ คืองานอาร์ตต้องยอมรับว่าเลเช่ทำดีมากอ่ะไอ้พวกเนี้ย อ๋อคมบะหรือเปล่า จริงเหรอ อืม อ๋อ อืม อืมอืม มือกา เราน่ะ เรายัง อะไรวะ อุ้ยไอ้นี่อีกแล้ว <laughs> อุ้ย จะไปไหนนะไม่ทันแน่ อุ้ย <laughs> สายแว่นเทียโอเค เออฮะให้ค่ะ นั่นแหละฮะอุ้ย โอเค ขออนุญาต ไม่มีใครอยู่เลยฮะ เดี๋ยวย้ายปลั๊กไปอยู่ตรงนี้กันตอนนี้ก่อนโอเค เหนื่อยจัง คิดถึงมุกิเหรอฮานาบิ <laughs> ขอแค่โดดเดี่ยวอยู่ตรงนี้ ขอแค่ได้อยู่คนเดียวก็มองอะไรได้ชัดเจนขึ้นจริงด้วย เพราะเดิมที อะไรวะอ๋อมีมุกิอยู่เคียงข้างกลัวที่อยู่คนเดียวเหรอ ตอนนี้ไม่แล้วล่ะ เดิมทีก็อยู่คนเดียว ไม่เมื่อใครก็อยู่ตัวคนเดียว แล้วไอ้นี่มันก็ไม่มีความหมายเลยสินะ ไม่มีหรอก อืม แล้วทำไม ในวันนั้น เราถึงได้ทำสัญญากันล่ะ ทำไมกันล่ะ ทำไมกันนะครับผม จะหลับแล้วสิ เผลอหลับไปงั้นเหรอ อุ้ย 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 วันไหลเป็นบ้าเลย อุ้ย โหทั้งสองคนเจอกันแล้วครับผมตอนนี้ อึ้งเลย เอาไงวะ จะคุยกันไหม ทำไม ทำไมถึงต้องมาเจอกันด้วยล่ะ คุซึโนะฮอนไคครับผม ไปมาตอนจบเว้ย มีนาคมครับผม ตอนนี้ระยะ ก็ผ่านมา โอ้4 เดือนแล้วนะเราสาสมัครทุกคนช่วยต่อหลังพิธีด้วยล่ะอ๋อพิธีแต่งงานเหรอ ผมอ่านออกนะเรื่องไม่ถึงอะขอแสดงความดีๆอะไรเงี้ยแค่งานแต่งอาจารย์ต้องทำงานหนักขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย <laughs> เอาเป็นคณะกรรมการไม่ใช่หรือไง เอาเถอะหน้าแค่เก็บอุปกรณ์ที่เราไม่ต้องการไปข้างหลังก็พอแล้วล่ะ เอ๊ะอีกแล้วเหรอ ก็ถึงงั้นก็รีบเข้าสิไง นะคะ ดูมัน ขอบคุณค่ะ ผมยกมือนี่ครับอยู่ห้องเดียวตั้งแต่ปีนี้เป็นต้นไปครับ อ๋อเอาไง ก็เป็นเห็นตั้งนานแล้วนะตั้งกี่เดือนแล้ววะพฤศจิกายนมกราโอ้4 เดือนว่ะนี่สั่งรีบไปเก็บเถอะครับ ขอโทษค่ะ จบขอบคุณที่มาช่วยนะคะ ช่วยได้มากเลยล่ะ ยาสุกะซัง ช่วงนี้กับอายาวายะเป็นไงบ้างล่ะอ๋อมุกิใช่ไหมพอดีไม่ค่อยได้เห็นพวกคนอยู่ด้วยกันเลยนะ อุ้ยใครวะผมแดง ยาสุซัง มาไม่เกียรติช่วยคบกับ โอเคแล้วแหละ ไม่มีของฉันจะอุ้ยใครวะ ช่วยถอยปัญหาจะได้ไหม เอ๊ะงงเลย ไปเถอะ เอ๊ะ ไอ้พรุ่งนี้ ขอโทษนะ แต่ก็ ขอบคุณ มากค่ะ ได้ขอบคุณด้วยเป็นไงเขินเลยดิฮัลโหล <laughs> กูมีความสุขแล้วอะไรเงี้ยพูดอย่างนี้ใช่ไหม เอ๊ะจัง เอ๊ะจังเหรอ โอ้โห หลอกเขาเยอะ ไม่เป็นไรหรอก เมื่อกี้แค่เราเล่นน่ะ ทำไมถึงทำแบบนั้นล่ะ เรายังต้องการ ช่องว่างใช่ไหมล่ะ เอ๊ะจัง เข้าใจนะ ลองทำไมเนี่ย ใจดีจัง ฮานาบิเป็นกะลารักเลย รู้ยี่ไรเช็ดน้ำมูกก่อนเถอะ มึงทำตัว น่ารักทำไมเนี่ยฮัลโหลไม่เจอคุยกันแล้วสิอีก ไปคบกับไอ้นั่นเลยใช่ไหมเขาไปทำแบบนั้นล่ะ ขอโทษนะ ที่ปล่อยให้ผ่านมาตั้งนานน่ะ เธอตัดผมนี่ อ๋อทำไมหล่อขึ้นเยอะเลย ใครบอกให้ตัดวะ2 ปีก่อนนะผม อ๋อไปเจอตอนไปสอบนี่ อ๋อนี่นะฮะ วันนี้ไม่ได้เปยผมมาเหรอ ขอจับหน่อยได้ไหม อ๋อโอ้แล้วแต่เซกันเสียงโคตรแบ๊วอะไรเซกันเสียงเหมือนทาเนีย แบบเนี้ยเสียงเหมือนตอนเด็กอะอะไรเซกัน เสียงทาเนียแม่ง โลลิคอนเนี่ย โลลิใส่หัวเข้าใจป่ะต้องพูดอย่างงี้ พูดถึงอยากดูตอนจบป่ะ เอ็ดจังเดี๋ยวรอเดี๋ยวถ่ายต่อ ส่วนผมน่ะ เหมาะมากเลยล่ะอ๋อผมสั้นนะฮะ ดูเป็นทองขึ้นเยอะเลยนะความรู้สึกผม ตัดอย่างเงี้ย จริงๆนะ แต่ก็ไปคบกับหมอนั่นเลยไม่ใช่เหรอจริงป่ะน่าจะนะ ต้องดูตามมังงะละเอียดกว่านี้ สบายตัวจริงๆนะ <laughs> เอาวะ เนี่ยชอบงานอาร์ตมันอ่ะ โรเช่ทำการบ้านดีนะฮะพูดตรงเลย อยากชมตั้งแต่ตอนแรกแล้ว โรเช่ทำการบ้านดีมากอ่ะ อาการบ้านเรื่องภาพดีมากอ่ะเห็นด้วยนะครับส่วนด้านในเรื่องยังพอโอเคอยู่อ่ะพอได้ใช้ได้ อันนี้มันสุดยอดไปเลยแหละ น่าจะนะครับเนี่ย อันนี้คนเจอเขียนนะครับเรื่องเพลงนี่โอ้โหโอเคเลย เพลงสับซาวแข่งนี่โอเคมากอะสาซังแล้วสาซังก็ประจำงานแต่งพวกอาจารย์ใช่ไหมล่ะ ดีจังเลยนะฉันยังไม่เคยไปงานแต่งมาก่อนเลย อ๋อฉันก็เพิ่งเคยเหมือนกันนะเพิ่งเคยเหมือนกันละอุ้ย อะไรวะ อ๋อดอกไม้ ว่าแล้วยังกับฝนไปเลยเนาะการที่ใช้ชีวิตที่เหลือกับคนที่ตัวเองแล้วเนี่ย ฝันงั้นเหรอ อะไรวะ อุ้ย อะไรไม่ เราจัดการเองอ๋อรู้แล้ว อุ้ยอะไรวะเกิดอะไรขึ้น อ๋อ ยื่นดอกไม้มาใหม่อะเฮ้ยเอ๊ะ งง <laughs> งงฮานาบิงงการโยนช่อดอกไม้ไงเอาไงล่ะถือสุดเหรอคะว่าจะไปการโยนตรงไหนเลยนี่ เราไปสิเราไปสิทำไมถึงต้องเป็นฉันด้วยล่ะ รู้แล้วนะ รู้เรื่องแล้วค่ะ อากาเนซัง คราวหน้าก็ จะปล่อยให้โดนขโมยอีกล่ะ พูดเป็นลางว่ะ ไม่ใช่เรื่องของคุณค่ะ พูดเหมือนเป็นลางครับผม จบว่าจบดีไหมไม่รู้ว่าต้องดูให้ถึงจบอ่ะ เดี๋ยวค่อยสรุปกันฮะว่าจบดีหรือจบไร <laughs> ทั้งสัญญาเมื่อวันนี้วันนั้นครับผมจบสวยหรือจบแบบ bad end นะเราต้องดูกันฮะทั้งที่เวลาและความหมายสุดท้ายแล้วมันก็ไม่มีความหมายเลย ยังไงต่อ เดิมทีเราก็แค่เหงา โดยต้องการสัมผัส4 เดือนก่อนนะผม flashback ครับ flashback เราตกหลุมรักไออุ่นของเขา ฮานาบิ อ๋อตอนนี้ตอนเจอกันไอ้นี่ใช่ไหมจากข้อตกลงที่เราเมื่อตอนนั้น เราได้สูญเสียความรักของตัวเองไปในตอนนี้ นี่ ข้อตกลงเราเป็นโมฆะแล้วงั้นเหรอ หรือว่า เราจะทำข้อตกลงกันใหม่ดีล่ะ ขอโทษ ขอโทษ เป็นไงจะจบยังไง จะขอโทษทำไมล่ะแต่ว่า <laughs> เหมือนโดนด่าไงไม่รู้ เขาบอกไว้เลยนะ อาคาเนะซังอ่ะเปลี่ยนไปแล้วล่ะค่ะค่ะ เพราะงั้น รู้อยู่แล้วนะ เพราะสุดท้าย พี่ก็เลือกเธอไงล่ะ ฉันเข้าใจผิดไปจริงๆนะ เพราะว่าฉันรักพี่มากขนาดนี้เลยยอมรับได้ไงล่ะ อ๋อ ไม่เป็นไรแล้วล่ะ เรียบเรียงออกมาเป็นคำพูด จนได้นะ มุกิก็ พยายามได้ดีมากเลยนะ เธอก็ด้วยแหละ พวกเราเพิ่งเคยได้สัมผัสเป็นครั้งแรก เราเลือกที่จะใช้คำพูด แทนที่ความสุขทางกาย ดังนั้นเราไม่เคยทำกันมาก่อนเลย พูดเรื่องต่างๆนานา มากมาย ทดแทนเวลาที่เสียไป ยังไง แบบว่าแบบรักแรกที่ยาวนานจริงๆนะ เขาบอกว่ารักแรกไม่มีทางเป็นจริงสินะ อ๋อ รักแท้ไม่มีจริงใช่ไหม ถึงจะเป็นฤดูใบไม้ร่วง แสงแดดก็ยังอบอุ่น ส่องผ่านฝุ่นละออง และบรรยากาศต่างๆเข้ามา กลิ่นของไม้ผุๆ ช่วงเวลาที่เนิ่นนาน และพริบตาเดียว พวกเราค่อยๆสูดลมหายใจอย่างเงียบงัน ภาพสวยแก โอ้ย เลเช่ แล้วก็ตัดสินใจ เลเช่ทำการบ้านดีแก งานอาร์ตที่ยอมรับแม่งเลย เลเช่เนี่ย จบไง ฉัน ดีใจที่ได้มาเจอ กับมุกินะ ตอนนี้ตอนค่ำแล้วเหรอ ว้าเร็วจัง พวกเรา จะตามหาของจริง ก็รู้อยู่ว่ามันไม่ง่าย ไม่ว่าจะภาวนาเพียงใด มันก็เป็นสิ่งที่เอื้อมไม่ถึงอยู่ดี บางทีข้างหน้า อาจจะต้องเจ็บปวดมากกว่านี้ อ๋อ อันนี้ช่วงยังไม่ตัดผมใช่ไหม แล้วพวกเราอาจจะต้องรู้สึกโดดเดี่ยว มากกว่าเดิมก็ได้ อ๋อ สองคนนี้ก็เลยมาอยู่ด้วยกันแล้วสินะ อ๋อ โอเค ตามนั้นเนี่ย แต่ถึงอย่างนั้น จะจบไงวะ ก็จะตามหาต่อไป ไม่เห็นที่จะ ลาจากไปแบบทั้งแบบนี้ ไม่ว่าเมื่อไหร่ ก็ไม่อยากปล่อยมือเลย อยากขังเอาไว้ ไม่อยากให้สิ้นสุด ล้างฉันไว้สิ ไม่อยากให้จบเลย แต่ก็ ลาก่อนนะ ตอนนี้ ถึงจะยังไม่ถูกช่วยก็ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราแค่ต้องตามหาของจริง แล้วไอติมไหมฮะ เพื่อสิ่งนั้น ไอติมวอลด้วย ถึงต้องมีชีวิตอยู่ต่อไป ความรู้สึกผมไหม ผมว่า จบดีนะ ผมว่าจบสวย มันไม่จบแบบเลวร้ายมาก ผมว่าจบดีนะ ผมยอมรับว่าจบดี เพราะยังสองคนยังคิดถึงกันอยู่เว้ย แต่ว่ามันก็มีโอกาสได้เจอกันอีกครั้งหนึ่งนะ โอเค ตอนที่12ครับผม เรื่องราวของสองเราฮะ จบแล้ว ว้า จบแบบ จบโอเคแล้วครับโอเคครับเรื่องนี้จบไปแล้วอีกเรื่องหนึ่งครับเรื่องสุดท้ายคือเรื่องยูโจสกิจะจบสุดๆไหมก็ต้องมาดูกันนะฮะ เรื่องนี้จบดีครับผม เรื่องนี้ผมให้ตรงๆเลยนะครับผมชอบมากเลย ดังนั้นผมขอให้คะแนนแล้วกัน เป็นคะแนนที่ ผมชอบจริงๆก็คือ 7.5 ครับผม 7.5 ส่วนคะแนนที่ตัดไปจะตัดช่วงเนื้อเรื่องของเนื้อเรื่องที่มัน ซับซ้อนไปอ่ะเข้าใจป่ะ แล้วก็การเรียบเรียงเรื่องที่ค่อนข้างที่จะไปทางของ <laughs> ทางผู้หญิงมากกว่าใช่ไหมในความรู้สึกผมนะ แต่ว่า 7.5 นี้ถือเป็นคะแนนที่เยอะนะใช้ได้เลย ผมขอยอมรับเลยครับว่าเรื่องนี้ดีและควรดูครับผมถึงแม้ยอดขายมันจะต่ำก็เถอะนะ ฟิน ฟินครับผม โอเคครับก็สวัสดีขอตัวลาก่อนพบใหม่ครั้งหน้ากับเรื่องใหม่กับ เรื่องใหม่ๆของซีซั่นสปริง 2017 นะครับก็บ๊ายบายครับผม